มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดค่ะ หวยแม่จำเนียรนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ จะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากกันบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 2 ตัวทั้งหมดเลยค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดูให้จบนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ ไปกันแบบเร็วๆเลยค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ เลขเด็ดเลข2ตัวค่ะ หวยแม่จำเนียรนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะในงวดนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยนะคะ เลข2ตัวตรงค่ะ หวยแม่จำเนียรนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ เลข2ตัวนะคะ เลขเด็ดแม่จำเนียรนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ให้แบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ ขออนุญาตไปแบบเร็วนิดนึงนะคะ ใครดูไม่ทันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวแรกค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ เลขเด็ดแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะ งวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ หวยใกล้หมดแล้วนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะ เลข2ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะ เลขเด็ดแม่จำเนียรค่ะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันนะคะ ในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ กับ2ตัวสุดท้ายเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ